พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่าค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้เป็นคลิปที่พาพี่น้องของเฮามาปลูกมันแก้วค่ะพี่น้อง มันเทศหรือบางท่านอาจจะปลูกเป็นมันหวานญี่ปุ่นบ้าง มันชนิดเออสีม่วงก็มีคือกันนะคะพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะคะ การปลูกมันหวานญี่ปุ่น ปลูกยังไงให้ได้ผลผลิตสูง ปลูกแบบใดหัวจึงจะดกนะคะพี่น้อง หรือจะปลูกเป็นสายพันธุ์ใดๆก็แล้วแต่ก็จะปลูกเช่นเดียวกันค่ะ วิธีการเตรียมดิน วิธีการปลูก วิธีการตัดท่อนมัน เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้องวิธีการปลูกมันให้ได้รับผลผลิตที่ดีนะคะ ไถพรวนดินให้ละเอียดเลยค่ะพี่น้อง ไถพรวนดินให้ละเอียดแล้วก็ยกร่องเลยค่ะ ยกร่องนี่ก็ยกเป็นเอ่อร่องคล้ายๆกับมันสำปะหลังของเฮาเลยในการเตรียมดินไถทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ไถพรวนดิน หนึ่งถึงสอง รอบ ยกร่องขึ้น ประมาณ เจ็ดสิบ คูณ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ความกว้างก็จะเป็น เจ็ดสิบ เซนติเมตรหรือ หนึ่งร้อย เซนติเมตรล่ะค่ะพี่น้องต่อแถวนะคะ สูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร เอ่อ ก็จะปลูกประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คู่ของมันแก้วของเฮาเนี่ยก็คล้ายๆกับคู่ของมันสำปะหลังของเฮาอันเดียวกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันแก้วหรือมันเทศของเฮาเนี่ยจะเสียบเอายอดลงนะคะ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะบ่คือกันนะคะพี่น้อง วิธีการเสียบยอดเฮาก็การเลือกท่อนพันธุ์เนาะ วิธีการเลือกท่อนพันธุ์เฮาก็ตัดเอาท่อนท่อนพันธุ์ที่เป็นยอดของเพิ่นนะคะพี่น้อง อย่าเอายอดที่แก่จัดนะคะ เพราะว่ามันแก้วบ่มักแก่จัดค่ะพี่น้อง เอาเฉพาะตรงที่เป็นเครือของเพิ่นสักประมาณ สามถึงสี่ ท่อน ตรงบริเวณโคนต้นมันน่ะเฮาสามารถเอาทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าย่านว่าเขาจะแตกแขนงบ่ดีนะคะเฮาต้องเอาเอายอดที่ออกใหม่ๆมาปลูกนะคะพี่น้อง ก่อนที่เฮาปลูก ปกติเราจะมีการเอ่อรองพื้นรองพื้นด้วยปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยรองพื้นเราจะใส่เป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ บางท่านอาจจะใส่เป็นสูตรเสมอก็ได้ แต่ทางเราใส่เป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ บางท่านการปลูกมันเทศหรือมันแก้วบ้านเฮาเนี่ย ผู้ใดที่อยากปลูกหน้าแล้ง เพิ่นก็จะใส่ในสายน้ำหยดค่ะพี่น้องคะ สายน้ำหยดก็ซอยได้คือกันแต่ว่าสายน้ำหยดนี่จะสู้หน้าฝนบ่ได้นะคะ ฤดูฝนเหมาะที่สุดสำหรับการปลูกมันเทศนะคะ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวของมันเทศนี่จะอยู่สักประมาณสองเดือนครึ่งค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเก็บผลผลิตอยู่ สามถึงสี่ เดือนแบบนี้มันแก้วของเราจะเน่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บผลผลิตก็จะประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าเลยกว่านั้นนะคะ เพราะว่ามันแก้วของเราเนี่ยทางภาคอีสานเพิ่นจะเป็นเอ่อเรียกกันว่าเป็นมันขี้เหล้านะคะ อันนี้เฮามานำเสนอเกี่ยวกับปลูกยังไงให้หัวมันดก ก็ต้องมีการรองพื้นแบบนี้นะคะ ความระยะทีของของหลุมก็เสียบเอาเลยค่ะพี่น้องเฮาก็กะเอาสักประมาณสองก้าวข้อมือเฮานะคะ สักประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะพี่น้อง อันนี้คือการปลูกมันแก้วของเฮาแต่ว่าช่วงระยะที่มันแก้วของเฮาเจริญเติบโตน่ะเฮาใส่ปุ๋ยนะคะพี่น้อง ตอนแรกเฮาก็ใส่ปุ๋ยงามก่อนนะคะพออายุมันใกล้สิเก็บเกี่ยว ให้หยุดเครือ ให้ฉีดยาหยุดเครือค่ะพี่น้อง ฉีดปุ๋ยสูตร ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หยุดเครือแล้วก็ลงหัวได้ดีนั่นเองนะคะ เพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยสูตรนี้เป็นปุ๋ยลงหัวนะคะเฮามาเล่าถึงระยะแรกของการปลูกคือสัปดาห์แรกนะคะ การให้น้ำนะคะ หลังจากที่ปลูกยอดพันธุ์มันเทศลงไปแล้วนะคะ จะต้องมีการดูแลให้น้ำอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ในกรณีที่ระบบน้ำของเฮาเนี่ยเป็นแบบให้น้ำในระบบสปริงเกอร์นะคะ สามวันแรกเฮาจะต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ในเวลาเช้าเย็นให้ครั้งละประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังจากสามวันไปแล้วกะว่ามันติดแล้วเนาะเฮาก็เว้นสักห้าวันหรือเจ็ดวันต่อครั้งก็ได้นะคะพี่น้อง เพราะว่ามันแก้วของเฮามันติดแล้วเฮาก็บ่จำเป็นต้องรดทุกวันนะคะ เว้นบ้างนะคะพี่น้องคะ ที่นี่พอมันแก้วเฮาลงหัวแล้ว ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าไอ้หน้ากลางคู่ร่องร่องของมันมันมันแก้วของเฮาเนี่ย มันจะมีการแตกร่องบ่หรือหรือจะว่าอาจจะเป็นหัวมันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะขยายขึ้นนะ มันจะทำให้ดินแตกนะคะพี่น้อง ตรงเนี่ยมันจะทำให้แมลงเข้าไปอยู่ในเอ่อหัวมันของเฮาได้เฮาต้องฉีดพ่นสารกำจัดแมลงพร้อมเด้พี่น้อง สารกำจัดแมลงที่เฮาฉีดนี่ก็คืออิมาเมกตินเบนโซเอต แก่สารกำจัดแมลงคือเป็นพวกแมลงต่างๆ พวกหนอนพวกแมลงบินแมลงคานอะไรก็แล้วแต่เฮาฉีดพ่นเลยค่ะพี่น้องก่อนเฮาจะเก็บนะคะ ถ้าเกิดว่าบ่ฉีดเนี่ยคือเว้าถึงว่าผู้ใดเก็บบ่ทันค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ฉีดเนี่ยขี้เหล้ามันก็จะเป็นขี้เหล้าเนาะมันเฮาก็จะเป็นขี้เหล้านะคะ การสังเกตว่ามันมันของเฮาแก่หรือเก็บเกี่ยวได้แล้ว ให้พี่น้องของเฮาสังเกตสันร่องแปลงที่เฮาปลูก ถ้าหัวมันของเฮาแก่แล้วมันจะแตกออกอย่างชัดเจนได้เลย แล้วก็เครือมันของเฮาจะเหี่ยวออกดอกด้วยนะคะ หรือท่านอาจจะใส่มีดปาดดูหัวมันญี่ปุ่นของเฮาว่า ยางไหลออกมามากหรือน้อย ถ้าเกิดปาดแล้วยางที่หัวมันออกมาน้อย แสดงว่าหัวมันของเฮาแก่แล้วนะคะ พี่น้องของเฮาสามารถขุดส่งขายตลาดทันทีค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้สำหรับผู้ที่จำวันปลูกบ่ได้นะคะ ถ้าผู้ใดที่จำได้ก็ย้านเฮาจำบ่ได้เฮาก็เขียนไว้เลยค่ะพี่น้อง จดไว้ในกระดาษเอ่อข้างบ้านเฮาไว้ว่าเฮาปลูกเท่านั้นเท่านี้เฮาก็กำหนดไว้เลยนะคะ การอายุเก็บเกี่ยวของเฮาเนี่ยจะอยู่ที่สองเดือนครึ่งนะคะสองเดือนครึ่งนี่ก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าวันค่ะพี่น้องเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบวัน ได้เก็บผลผลิตนะคะ นี่คือการปลูกมันของเฮานะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงของเฮานำนะคะ บางท่านบำรุงมันบ่ได้เนี่ยก็จะยืดเวลาการเก็บเกี่ยวออกไปอีกได้ค่ะพี่น้อง การใส่ปุ๋ยเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะ ตอนที่แรกเฮาก็จะใส่เป็นปุ๋ยงามก่อน เพราะว่า เฮาต้องการเน้นให้มันงามเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดงามเกินไปมันก็จะบ่ลงหัวเด้พี่น้องบ่ลงหัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถึงก่อนเวลาเอ่อช่วงอายุสักประมาณสองเดือนให้เฮาฉีด ให้เฮาฉีดเอ่อปุ๋ยปุ๋ยหยุดหยุดเครือเนาะที่ที่เฮาเสนอก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ หัวของเฮาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องต้องเอาให้ทันนะคะ เวลาขาย ต้องมีแหล่งขายนำนะคะพี่น้อง พี่น้องต้องไปติดต่อตลาดหรือพ่อค้าแม่ค้ามารับเอาอยู่สวนก็ได้ค่ะ แต่ว่าทางบ้านป้าจอยนี่จะมีพ่อค้ารับในสวนหนึ่งถุงจะกรอกอยู่ที่สิบกิโลนะคะ แต่ละมื้อเฮาต้องได้เป็นพันเป็นพันตัน เป็นพันกิโลคือแต่ละตัน มื้อละตัน มื้อละสองตันเฮาก็จ้างแรงงาน เอ่อทำซอยเฮานะคะ อันนี้คืออีกหนึ่งอาชีพที่ทำเงินให้เฮาในระหว่างอายุสั้นค่ะพี่น้องสองครึ่งสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนเฮาก็ได้รับผลผลิตแล้วนะคะ นี่คือเทคนิคของการปลูกมันค่ะพี่น้องคะพี่น้องมีปัญหาอันใดเม่นใต้คลิปของป้าจอยเกษตร ห้า G ได้นะคะ เดี๋ยวป้าจอยจะตอบปัญหาทุกๆอย่างนะคะเอาคลิปนี้ ขอโอกาสลาพี่น้องของเฮาไปก่อนนะคะ หวังว่าพี่น้องของเฮาคงติดตาม ตลอดมานะคะ ขอบคุณพี่น้องของเฮาที่ติดตามผลงานของป้าจอยเกษตร ห้า G ตลอดมานะคะ โอกาสนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ